สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ผมมีเรื่องจะมาเว้าเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขย พ่อเฒ่าเป็นคนอีสาน ลูกเขยเป็นคนไทย ที่นี่ลูกเขย อ่าบ้านบ้านพ่อเฒ่ากับลูกเขยอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ มื้อนั้นลูกเขยเราจะขับรถออกไปทำภารกิจรถนี่มันต้องได้ถอยออกนะครับเพราะว่ามีต้นไม้ต้นเครื่องประดับอยู่ข้างซ้ายขวา ที่นี่ลูกเขยเลยว่าพ่อพ่อไปดูรถให้หน่อยลูก จะถอยรถออกไป มีรถมาไหม ที่นี่พ่อเฒ่าก็กำลังหัดเว้าไทยนำลูกเขยนะครับได้ได้ลูก ว่าซั่นบัดนี้พ่อเฒ่าก็ออกไปถนนถนนแล้วลูกเขยกำกำลังคอยถอยรถออกไปเด้ ที่นี่พ่อเฒ่าเห็นรถไม้ครับรถบรรทุกไม้รถไม้โยคะเขาจะไปขายโรงงานน่ะใส่หกล้อเต็มมา ที่นี่เราเราเราเห็นเราจะบอกลูกเขยว่า รถไม้มานะ เราบอกเราบ่ว่ารถไม้มาลูกอย่าอย่าเพิ่งออกมาเราบ่ว่านะครับเราว่า ลูกลูกรถรถไม่มารถไม่มารถไม่มาว่าซั่นลูกไอ้เจ้าลูกเขยนี่คิดว่าทางปลอดโปร่งรถบ่มารถรถบ่มาแล้วนะเราก็ถอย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 ออกไป ที่นี่รถใหม่ก็แล่นจุลูจุลูมามาฮอดใกล้ก็เบรกจ้าตึมลงมาเรียบร้อยครับรถบ่มา